โอ้จัดได้เมื่อนี่
รุ่น บักเสียงมันตายวะ
เสียงเลย เสียงคือเสียงเลยละบาดนี่
ไอ้นี่แหละยังสิบ่รู้จัก
เสียงสำรวจนี่บ่
คำๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเรามารอเซียนรุ่น
เอ้ามันตาย
เบิ่งหน้าเซียนรุ่นไปก่อน
เห็นมันสอมรถอยู่กับบ่ว่าเนาะ
เสียงสำรวจนั่นบ่ซั่นนะ เสียงประตู
มันตายอยู่ในโทรศัพท์นี่แหม่
เสียงประตูมันมี
อยู่นำโซเชียลมันตายอยู่ในโทรศัพท์
เอาแต่ตัวกันเว้ย
จักคู่มือนี่
นั่นแหละชุดเต็มมัน
เอาว่าดีๆฟันมาก่อน
บ่ฝันเลยนึงว่า
บ่สุฟังแม่กันฝัน เปลี่ยน ผู้หนึงซื้อตัววงผู้หนึงซื้อตัววง
สิบห้าเออ ซื้อแบบนั้นแล้ว
แต่ว่าอันที่เขาตัวบ่วงมันนี่
สองมือแล้วพี่สองมือแล้วมันก็ได้เข้าตัวกัน
ผู้นั้นมีแต่ เอ ไอ ไปใช้ก็ได้
โอ้กัน
มาเขาว่าเด็กเส้นรุ่น
กันมันผิด เอ ไอ จะมันสิดับหมดเนาะผู้ใดก็ได้
ที่เอ็นวันจันทร์เขาว่าหึ
เขา
เขา
เรียกสามเจ็ดนี่
โอ้เขาสามเจ็ดมา
อืม
สุดเตรียมเตี้ย
อืม
สวัสดีครับ เอฟ ซี มือนี้มาตามคำของเซียนรุ่น
วันจันทร์เขาสามเจ็ด
มือนั้น อืมมือนั้นก็หกแปดตัวกันอีก
มันใจคือเขาเซียนรุ่น
เก่าขันชุดไง
จุดใหญ่ด้วยครับ
ชุดจ้านี่ก็แปดสิบ
แล้วเตรียมร้อย
เนาะจงหอมไม่เขาบ่เขา
นั่นนั่นไหนได้
ใกล้กัน
ใช้ก็ได้แต่ช่อง ช่องจริงมันในอยู่แบบนี้
นั่นติ
บ่บ่ มันมานั่ง
ช่องจริงต้องอยู่ด้านข้างบอก
อืม
ขนาดลงไปให้สู้โวยอยู่ติ นายหลายซ่องนี่
พร้อม
ครับ
สวัสดีครับเซียนรุ่น
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี
คือแรงแห้ง
เป็นจังไดเซียน
มันไปถึงกล้องออกรถมารถ
ผู้เพิ่นเรียนชุดเต็มก็สิมานอยู่ละติ เขาชุดกันเขานะ
วันจันทร์ที่ผ่านมานั้น เซียนเอามาให้พี่น้องเพิ่นลดไปเนาะ
แม่น
มอแล้วก็
อุ้ยอุ้ยค่ะ
เอา ตามกันต่อนะครับเอา
มาแล้วครับ
จะเอาเอาสิให้สิบสอง
มาแล้วครับเซียนรุ่นมาแล้วครับ
มาแล้วครับเซียนรุ่น
ที่สองหางบ่เพี้ยน
งาน
อ๋อ
วัด เรื่องเรื่องว่าเจาะนี่คือว่าสิตัดออกสองหาง
ชุดเต็มมีจังหางเซียน
สิบห้า
สิบห้า ตัดออกสาม
วันที่สิบแปด
สิบแปดยังมือ
โตงามเนาะ
นี่ไปเขาชุดใหญ่ๆผมเตี้ยเสี้ยน
อืม
ไปวัด
ฟันกับบ่ฟันมาเสีย
ฝัน
คือมี
ถามฟันก่อน
ค่ากล้องไป ยืนน้ำพอ ยืนน้ำพอสอแน่ๆเลย
ไม่มีเลย
ไปรถถึงเนี่ย
ไปน้ำหาอัน น้ำหาแต่เดี๋ยวหาบ่เห็น
นั่งเป่ารอรถอยู่
ตาเจ้าของ ตามถือมาเสียมันกล้องนี่นี่เนาะ ขอเหลือไว้หนึ่งในตั้งใจว่าเขาเลยนะ นี่ถือ จับเอา
นั่นบาทนี้
มือนี่มันใจบ่เสียน
ก็มันใจที่เขากันจุดไงมัน
หาคุณนี่มันใจให้เรา ให้พี่น้องแค่ค้างมือแค่คู่ครับ
อีกให้สิบสองหาง
สิบสองหาง
อืมตัดออก สาม เจาะให้ แปด
น้อยแปดคู่
อืม
สูตรสูตรเก่าบ่เสียนมันปรับปรุงสูตรบ่มือนี่
สูตรที่ใส่มานั่นแหละร่วมสูตร
นั่นคือ
อืมมันในนี่ สอง
ใส่ลงไปนะ
อ่ะ
เอาก้อนเลือด
จากตัวนี้ หลักหาผู้มาจังเจ้าเอา จ้ะ
เสียงวงมันคือดังดีแท้วะ หมึกมันจาง
มันเหมือนเลย
มันหมดแล้ว
เอาทั้งนั้นเปลี่ยน
อืม
ทางใหญ่
ยังไงไงนี่
จ้ะ
แล้วคมเหลี่ยมๆใส่
เอาคม เหลี่ยมมัน
อืม
อืม
พอได้อยู่
คนละทางสิ
พี่น้องไปใช้เหมือนเนาะไปงานศพเมื่อใดเนาะ
งานศพบักเซียง
งานศพเสี่ยง
เออ ไปเล่นให้โลกวะเนาะ
อันเมื่อคืนนี่บ่งานเมื่อคืนนี่บ่
แอน
บ่
เตรียมเฟซอยู่ที่
ไป
เสี่ยงจังไดอยู่ติ
ว่ามันเปลี่ยนบ้าน
เสี่ยงไหนเสี่ยงไหน
บักเซียงตุยแล้ว
โอ้ยเสี่ยงคุมวัดน่ะนะ
คุมวัดเขาจะแบบงานคนบ่
อืม อืม
มันมาอีหยังอีกเก่าเก่ามันเก่าสวง ว่า
สี่เก้าเก้า
มันสิออกตัวนั้น
มาจังไดอีกเนี่ย
โอ้ตัวสุดท้ายเป็นตะเล่งทำไมนี่สี่เก้าสอง ข้ามโขงเซียนลุน
เอา ก็ไปตามนี้แหละ
จักหน่อยนี่ ข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนรุ่นเด้อพี่น้องเด้ออืม
มันใจจักเปอร์เซ็นต์เสี้ยนมื้อนี่
มันใจก็สุดใหญ่ก็ได้เปอร์เซ็นต์อยู่
เต็มร้อย
อืมสุดใหญ่สุดเสียมมัน
โอ้ยหนัก จ้ะจ้ะ
สุดจอให้คัดให้นี่ก็แปดสิบก็
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์มือ เซียนรุ่น ข้ามโขงเที่ยวลาว
เซียนมีตัวมาเป็นล้านบ่เซียน
หืม
มีตัวมาเป็นล้านบ่
มันตัวใดเนาะมันเก้านะที่เราเบิ่งคิดว่ามัน
มักเก้า
สายวิ่งสายแลนวิ่งเก้าบ่เสี่ยง
อืม แม่น
อ๋อ
เก้านะ เก้ากับสองนี่ละมัน
เก้า
ก็อยู่ในนี่ครับ
เด่นเด่นเก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองนี่ อืม จับเก้าสิมาอยู่นั่นแหละโดนจับเก้าหลายกว่าหมู่
เราหยังเสี่ยง
เก้าสอง
เก้ามาเป็นล้านเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองมาเป็นล้าน
อืม
หลักเก้ามีเก้าสี่เก้าห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองหลักเก่าพี่น้อง
เอาเดี๋ยวเลย
<laughs> นี่เด้
หกหนึ่งเล่นนี่เด้อ ว่าไปนำแล้ว
ตัวมุ่นๆล่ะพี่น้องสังเกตไว้ หกหนึ่ง
ตัวมุนๆนี่แหละที่เอากันบ่งาม
อืม แหนมุนเลยได้เสี้ยน
มันมีแต่ปลากดบ่
ปลาเสี่ยมก็มี
เอายายนั่งได้เอาน้ำมันไว้บ่
เอาปลาดอกเครื่องโล
มีปลาเทียมอยู่บ่
ย่างอยู่ เห็นเสยเนาะมันบ่อยากได้
เอาว่ามันมันเหมือนตอนนั้นปลาเทียมคันปลาเทียมเอาอยู่ปลากด
ยาอยู่โลนึง เอาไปตรงละ
กินปลาลักข้าวแพงไปว่าติ
ไม่ แนวใดแซ่บซื้อกิน คือสิคือบักเสียม
ตุยแล้วไม่ได้กินนะ
เสี่ยงทางใดเดี๋ยววันเสี่ยงสำรวจนี่ฉันล้วนที่แล้วไปแล้วว่าซั่นเนาะ พากันตัวเลียเลี้ยงเลี้ยงเสี่ยง
ผู้ใดกะโซนบ่
อืม
ยังเป็นคนดัง
จะไปน้ำข่อยบ่ มีเสียน
หืม
ไปน้ำบ่
ไปไสล่ะ
เรียนไฮโล
งานบักเสี่ยง
เห็นให้รู้ตัว
ในโรงงานเสียง
อยู่ทางใดบุ
งานสิพาไปนี่ไหม
ทางไปละแม่ติ
โอเค
งานให้อีกบ่เจาะให้อีกบ่
พอแล้ว
เอาอะไรติ
อืม
เอา ตามหมดเนาะ
ได้แล้ว
อะไรบ่เอา
อืม
เอามาแล้วมาแล้ว
ว่านี่
มาแล้วมาแล้ว
ตำลาวเซียนลุนจ้า
เดี๋ยว
เอามาเบิ่งข้างหน้าอันหนึงนะมันกลม
ใช่ ใช่บ่
ย่ามถาม
เอาไว้เบิ่งทางหน้าเอา
พี่เอามาเบิ่งข้างหน้า
โอ้ยต้องมีกับบ่ตรงนั้นคือกันเนาะเฮ็ดจังไดว่าสิเอาไป
เบิ่งทางพี่คือกันแล้วติ
นั่นเองใจไปไปมาก ใช่ ที่แนวตกเห็นไหม
เอาพี่น้องแคปเอาหน้าจอนะครับ
เยี่ยม
ตัวอะไรมาเป็นล้านเชี่ยงมัน
ไม่วางซับตัวนี้มันเด่นหมดเด้มื้อนี้มักแต่ว่ามักเก้าหั่นแหละ
ถอยมาถอยมา
เก้ามาเป็นล้านปะครับ
คิดว่าน้ำหนักหลายกว่าหมู่ กอดคอกันได้บ่ว่าเก้าสองเก้าหนึ่งกลับไปนำ
โอ้ ฟังมาได้ครับท่านผู้ชม
ตัวใดกอดข้อน่ะเตี้ยน
เก้าสองเก้าหนึ่ง
โอ้สิ
เก้าสองเก้าหนึ่งกันเก้าศูนย์ฮะยังมันลบไป
ตัวกันเก้าศูนย์
อืมมันคิดเป็นตัวกันได้บ่ได้ตัว
เที่ยงมามันไปแล้วยังมาอยู่
มาอยู่ติ
วางในก็เสี่ยงติ
เซียน ตำลาวเซียนลุนเซียนมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์จ้า
ชุดเต็มบ่ชุดเต็มมันใจ ถ้าเติบอยู่หรือว่าสิเข้าต่ออยู่ดอกแต่ว่าชุดคัดมาให้นี่ก็แปดสิบคือเก่า
คัดเต็มมันเท่าไหร่เนาะคัดเต็ม
อืมเป็นร้อยพุ่นเปอร์เซ็นต์พุ่นน่ะ
โอ้หมื่นมาเต็มร้อยได้เที่ยง
อืม ชุดใหญ่วะ
ส่วนใหญ่มันใจเป็นร้อย
แม่น
ชุดใหญ่นี่คือ
สิบห้าหาง
สิบห้าหาง
อืม
แต่ว่าบ่ได้ลงในนี่
บ่ได้ลงบ่ได้ลงในนี้
นี่นี่สิบสองหางบ่เสี้ยน
สิบสองอืมคัดให้
ตัวมักตัวชอบที่เจ้าคัดให้มิตรได้ในเส้น
ที่ชอบบ่ที่คัดให้มื้อนี้ที่เจาะให้ก็มีเก้าสี่เก้าห้าเก้าสอง
ครับผม
หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง แปดสองเจ็ดสอง
สามตัวครับมีบอส
สามตัวก็ สี่เจ็ดสอง สี่แปดสองสี่เก้าสอง สี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งนี่แหละ
มันใจเปอร์เซ็นต์เหมือนเส้น
มั่นใจอยู่ว่าสิเข้าอยู่ดอกมื้อนี้
อืม
ได้เฮ่แค่อันบ่ครับ
คิดว่าสิได้เฮยอยู่ดอก
เห็นบ่บ่เห็น
ลาวเซียนลุนวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์
มันมักต่างก็หาตัวมาจับเอาใส่ตัวเด่นมันอิหยังสิมาตัวเด่นบ่ค่อยหลุดดอก
อืม
ตัวเด่นบ่ค่อยหลุดติ
แม่น
เด่นเก่าเปอร์เซ็นต์มาเลย
เด่นเก้าหนึ่งสองน่ะตัวเด่นมัน
เด่นเก้าเด่นสอง
เด่นเก้าหนึ่งสอง
เก้าเด่นสองเด่นหนึ่ง
ตัวเด่นนี่ตัวใดในใจหลายที่สุด
เก้านั่นน่ะ
เก้า
อืม
เก้ามาหลายกว่าหมู่
อืมแต่ว่าจับเก้าให้ได้ตัวกว่าหมู่
จับคู่เก้าหลายตัวว่าซั้น
อืม จะมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองตัวนี้ตัวกันมักเก้า
อืม
เด่นเก่าเนาะเสียเนาะตัวมักตัวชอบที่ติดเก้า
อืม อืมแม่น ขาเอาขาเดียวขาเอาสองขาก็เล่นตามนี้ บนล่าง
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก่อนเซียน
ชุดใหญ่ชุดเต็มกับมันใจร้อยเปอร์เซ็นต์คนแหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมชุดคัดมาให้นี่ก็ชุดนี้ก็แปดสิบ
ชุดนี้มั่นใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมแม่น
อยู่ในชุดนี้คาดว่าสิมา
คาดว่าต้องติดละ
ต้องติด
อืม แต่ว่าสิเข้าตัวเจาะมือตัวบ่เจาะตอนนี้เขาก็บ่ฮู้เขาก็เฮ็ดไปตามสูตรเขาเนาะบางเที่ยก็เจาะให้บ่ถูกบางเที่ยก็เจาะถูก
ตัวมักตัวชอบของเซียนจ้ะ
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง สามตัวเด้จ้าตัวชอบ
สี่เจ็ดสอง สี่เก้าสอง
สี่เจ็ดสองแล้วก็สี่เก้าสองเด้อพี่น้อง
อืมโค้ง กับเส้นอยู่
สิบแปดกุมภาหกเก้าจ้าข้ามโขงเซียนลุน
อืมใช่แล้ว
พี่น้องมักก็เลือกเอาเด้อค่ะเด้อ
หน่อยๆมาหน่อยๆสามหางเจ็ดสองแปดสองเก้าสองวัดดวง
ขันสามหางเจ็ดสองแปดสองเก้าสองมาสั่นเซียนว่า
วัดดวงบ่เซียน
งานวัดดวง
เอา วัดดวงด้วยครับ
มีทุนเนี่ยก็เรียนมืดผู้ตัวหันละ
ถ้าทายว่าตรงกับ
รับรองว่าถืออืม
แข้งแข้งเบิ่งก็ได้
การพลาดกันรุดเท่ากับเรียนมืดผู้ตัวแล้ววะเนี่ยมันดี ลงทุนไปแล้วก็อยากให้ได้รู้เนาะ ได้หน่อยใครก็บ่ได้
ได้ยินเจ้าว่าตัวใดก็มาเป็นล้านนะเซียน
เก้าเนาะว่าขึ้นมาเก้า
เก้านี่บ่มาเป็นล้าน
บ่ได้คิดว่าการันตีปานนั้นมันตัวเด่นมันนี่ละต้องมีมาให้เห็นละแต่ว่ามาเก้ามื้อนี่
เซียนมาเก้า
มื้อนี้มาเก้า
แม่น
เก้าหยังเซียนเก้าหยัง
เก้าสอง เก้าสอง
ของแม่ครับไม่ได้ตัว
ติดเก้านี่ก็มีเก้าสี่เก้าห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองแค่นี้แหละตาม
ว่าซ้ำวิ่งรูดเก้าตัวนี้
อืมท่านอยากได้ค่าเดียว
อืม สามตัวมีเข่าบ่เสี่ยง
จะสี่เก้าสองมาเนี่ย
สี่เก้าสอง
อืม
ความมั่นใจเป็นจั่งใดมื้อนี้
มันใจอยู่ ดอกอืมแปดสิบเก้าสิบพุ่นละ ใจสูงอยู่
ชุดเต็มแม่นบ่นี่
ตัดออกสามหาง
ข้ามโขงเซียนลุนเด้อพี่น้อง
ตัดออก
ถ้าดอกสามหางตีสุดเต็ม
อืมตัดออกหกสอง ติดสองแล้วก็สี่สอง
ตัดตัวใดออกตัวนั้นบ่
บัว
อีกตัวหนึ่งเลยจ้ะ
แบบนี้ <laughs> สองห้า
อีกตัวหนึ่งแหละที่ตัดออก สองหา
เออ
มีสามคู่มีตัวใดแน่ก่อน
ที่ตัดออก
แม่น
ที่ที่ตัดออก
หกสองสองห้า
สองสี่
แล้วก็สองสี่
สองสี่สองหาสองหก
อืม
ที่ตัดออก
โอ้ช่วงนี้ช่วงตัดมันบ่
ตัด
หลักสอง
เอาไปก็ได้เด้อสามคู่สามหางหน่อยๆ
ตัวตัดออกมันสิออกบ่แม่นวล
เกี่ยวได้ตัวตัดมันบ่
แม่น
ชอบบ่วะ
เมื่อแม่นตัวสั่น ตัดตัวใดออกตัวนั้น
ว่าจะไปตัดตัวมันออกให้เสี่ยง
สองสี่สองหาสองหกเซียนเราตัดหลักสองออกเด้อพี่น้อง
พี่น้องคนที่เสียใจดิ
ตำลาวเซียนรุ่นสิบหกกุมภาหกเก้าจ้ะ
มื้อนี้สูตรผสมบ่เซียนหรือสูตรใดมื้อ
ไม่ไง
สูตรผสมหั่นละ
อืมสูตรร่วมมิตร
จักสูตรน่ะ
อืม สี่ห้าสูตร
แสดงว่าเป็นตำมั่วตัวนี้
สี่หาสูตร
ตำมั่วแล้วมื้อ
ตำมั่วใส่สุยาง
ตำมั่วมาหลายมื้อแล้วเด้ตำมั่วมาหลายมื้อแล้ว
แซ่บถึงใจบ่มื้อนี้
ย้อนมันเข้าแต่ตัวกันนี่แหละจังหวะได้ตำมั่ว
แซ่บถึงใจบ่เซียน
แบบเสด็จญาติเลยมื้อนี้
เบ้ย เราสู่พี่น้องฟังแหน่มีตัวใดแหน่
เน้นๆก็เจ็ดสองแปดสองเก้าสองไงมาขึ้นมา
เน้นเน้น
อืม ตัวตัดออกก็หกสองสี่สองห้าสอง
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง นี่คือตัวเสี้ยนมาก
เรียนมัด
เก้านี่มาเป็นล้านติ
จับเก้าไรก็มูได้เหมือนคิดว่าเก้าต้องมีแหละ
มั่นใจเก้า
ใจเก้า เก้าสิยืนบ่ แปดสิมาสุก แปดก็มีแปดสองหั่นน่ะอืม
เน้นหนักไปที่เก้าเด้อพี่น้อง ข้ามโขงเซียนลุน
แปดก็มีแปดสองกับแปดหนึ่งถ้าหลักแปด
อืม แม่น
ตัวเน้นๆตัวแรกออกครับเสี้ยนทำอีกจักรอบนะ
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง
ท้ายสอง
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง สามหาง
การตำมั่ว
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก็
มันใจ แปดสิบเก้าสิบอยู่ดอก
แล้วมือนี่มั่นใจอยู่
อืมมันใจอยู่
พอแล้วบอกถามเอา
พอแล้วจ้า
เนี่ย
วันนี้เราก็มาตามแนวทางตำลาวเซียนลุนให้เช่นเคยจ้ะพี่น้อง ส่วนผู้ใดมากรักใดก็เอาไปพิจารณาเอาจ้ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะตำลาวเซียนลุนวันนี้ค่ะวันที่ สิบแปด กุมภาหกเก้าจ้ะพี่น้อง อ่าผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านจ้าสำหรับไลน์นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ แล้วก็แอดขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จ้ะพี่น้อง แค่กดไลค์ให้กำลังใจกับพ่อจ้า เอา เดี๋ยวเราจะไปตามต่อคลิปหน้ากันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ